สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมานำเสนอนะครับ เรื่องวิธีการต่อรางนะครับถ้าใครซื้อรางน้ำฝน ไปจากร้านวัสดุก่อสร้างเพื่อจะไปประกอบเองทำเองนะครับ ต่อรางยังไงให้สวยให้แนบสนิทนะครับ ถ้าได้รางไปแล้วบางคนก็ต่อแบบนี้ มันก็จะมีจะมีขอบอยู่ ครับ มันก็จะมองไม่เป็นเส้นเดียวกัน เวลาใส่ตะขอมันก็จะ ไม่แนบสนิท ไม่แนบสนิทนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ วิธีที่ดีก็คือ ถ้าน้ำจะไหลลงฝั่งนู้น เราเอาฝั่งฝั่งนู้นไว้ข้างล่างนี้ถ้าน้ำไหลลงฝั่งนี้ เราก็เอาฝั่งนี้ข้างบน วิธีการต่อง่ายๆครับ เราก็มีไขควง แฉก หรือแบนก็ได้ครับถ้าเราไม่มีเราก็สอดเข้าไปเนี่ย สอดเข้าไปตรงรูนี้ รูมันก็จะขยายออก ก็ประมาณสักสิบเซนก็ได้ครับ แล้วก็ เอาไอ้ตัวรางที่เราจะ ใส่แล้วก็สอดเข้าไป มันก็จะเป็นสนิทเหมือนกัน หรือไม่จะจะให้มัน สวยงามหน่อยแล้วก็เอาตัวนี้มาลอง ดูว่ามันจะ ตรงไหมถ้าบัดกรี ครับ มันก็จะแนบสนิท จะเป็นหลอดเดียวกัน ก็ใช้ครีมบีบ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 ลงหน่อย อย่างนี้มันก็จะสนิทแล้ว งั้นแล้วก็ขึ้นใส่ตะขอแล้วก็ ซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนถ้าใช้ดีใช้แบบ เกรดดีๆหน่อยนะครับ เอ็กซ์ สี่ร้อย ไปเลย ถ้าเราจะต้องการให้น้ำ ลงฝั่งนู้นเราก็เอาฝั่ง นี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน เพื่อจะไม่ให้น้ำมันย้อนเก็บนะครับผม แต่ผมต้องการเอาน้ำลงฝั่งนี้ผมก็จะเอาตัวนี้สอดเข้าไป ประมาณสักสิบเซนก็ได้แล้วครับ แล้วก็มาปิดหัว ปิดหัวเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีปิดหัว ปิดหัวรางน้ำตัวนี้ แล้วก็จะมี เจาะท่อน้ำลงยังไงให้มันเจาะยังไงง่ายที่สุดนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ